また
ฮีโร่ของฉัน
助けられちゃった。
何度でも助けるさ。
อ่อนโยนจังเลยนะแข็งใจไว้อย่าพูดอะไรแบบนั้นสิ
しみる。
ตึงใจจังเลยเอ้ย
ねえ、
นี่
本当はね、
ที่จริงฉันน่ะนะ
みんなでまた
พานายไปบ้านอีกครั้ง
ママの料理
คนและอาหารฝีมือแม่
食べられるってどっかで
ฉันอยาก จะเชื่อว่าเราสามารถ
信じてたんだよね。
あんたのピザも。
เธอยังติดค้างพิซซ่าอยู่นะ
そうだ
นั่นสินะ
ね。
เอ้ย
でも
แต่ว่า
私
ฉันคงไม่
ほら、
โอ้แมวหน้าทีฟ้าร้องไห้
ティファが泣いてる。
ทีฟ้าร้องไห้อยู่เหรอ?